ทางเลือกใหม่สำหรับคนเป็นฝ้าอาหารเสริมคอลลาเจนกระดูกอ่อนจากปลาฉลาม อนุภาคนาโนสลายฝ้าผิวขาวใสใส่สารสกัดมาถึง สิบเอ็ด ชนิดเลยค่ะคุณ
ไหนว่า natural look หนาไปไหม
บางได้ที่ไหนแกเห็นไหมฝ้าฉันเนี่ยต้องกบตลอดไม่งั้นไม่รอดหรอก
ครีมทาฝ้าไง ใช้ไปสิ
โอ้ยฉันใช้มานักต่อนักแล้วบางตัวยิ่งหนักเลยทำผิวบางอีก
งั้นต้องกินสูตรสลายฝ้านะ แบบที่เค้าว่าสวยจากภายในอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ อย่างที่คุณเห็นนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหม่องรีวิวอาหารเสริมมาค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าเป็นอาหารเสริมที่เกี่ยวข้องกับการลดเลือนริ้วรอยเนี่ยก็จะรีวิวเป็นคอลลาเจนเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องขาวใสก็จะเป็นกลูต้าบ้างหรือว่าวิตามินซีบ้าง แต่อาหารเสริมที่หม่องกำลังลองอยู่ในตอนนี้นะคะเขารวมทั้งสองเรื่องไว้ในตัวเดียวกันเลยนะคะคุณ ก็คือทั้งช่วยเรื่องลดริ้วรอยนะ แถมยังช่วยลดฝ้าลดรอยดำลดรอยแดงของผิวได้ด้วย จริงๆพอพูดถึงเรื่องฝ้าเนี่ยค่ะก็เป็นปัญหาที่กวนใจสำหรับใครหลายๆคนเนาะ ไม่ใช่แค่คุณผู้หญิงนะคะคุณผู้ชายหลายๆคนก็มีปัญหานะ คือถ้าคนไม่เป็นฝ้าเนี่ยทำอะไรเขาก็จะมีความมั่นใจในระดับหนึ่ง แถมไม่ต้องมาคอยกังวลเวลาที่แต่งหน้าด้วยนะคะ สำหรับคุณๆที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ ทาครีมลดฝ้าแล้วก็ยังไม่หายบ้างไม่ได้ผลบ้าง โดนคนทักโดนสามีทักไม่กล้าไปส่งลูกที่โรงเรียน แต่งหน้าก็ติดยาก อาหารเสริมที่หม่องเอามาเช็คสูตรสำหรับคุณๆในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มาช่วยแก้ปัญหาสำหรับคุณๆที่มีปัญหาเหล่านี้เนาะ อาหารเสริมที่ว่าคือสูตรนี้ค่ะ sharkiry Plus นะคะเขาเป็นสูตรที่เน้นไปช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคุณ ข้างในก็จะเป็นแบบเม็ดนะ เนี่ยค่ะ เม็ดสีม่วงแบบนี้นะคะ คือนอกจากช่วยลดฝ้าให้ผิวกระจ่างใสแล้วเนี่ยค่ะ เขายังช่วยชะลอความเสื่อมของผิวได้ด้วยนะ ซึ่งในสูตรเนี่ยค่ะมีสารที่มาช่วยลดฝ้าหลักๆถึงสี่ตัวด้วยกัน ตัวแรกคือสารสกัดจากส้มแดงนะคะ อย่างที่คุณคุณรู้ว่าส้มเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินซี ส้มแดงเนี่ยถือว่าเป็น super antioxidant นะคะคุณ เป็นสารที่ได้รับความนิยมจากแพทย์ในคลินิกต่างๆ ว่าเป็นสารที่มาช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ผิวขาวใส เพราะสารสกัดจากส้มแดงเนี่ยค่ะมักจะประกอบไปด้วยพวกแอนโทไซยานิน ascorbic acid hydrocinnamic acid แล้วก็มีสารพวก flavone ด้วยเนาะ มาช่วยต้านอนุมูลอิสระลดความหมองคล้ำของผิว ชะลอผิว ช่วยฟื้นฟูผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดด เพราะสาเหตุของฝ้าหลักๆเนี่ยค่ะก็มาจากพวกแบบรังสี ยู วี นี่แหละค่ะ เขามีการทดลองให้อาสาสมัครที่มีอาการผื่นแดงเมื่อได้รับรังสี ยู วี จากแสงแดดเนี่ยค่ะมาทานสารสกัดจากส้มแดง หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวันนาน สิบห้า วันนะคะคุณ พบว่าระดับเม็ดเลือดแดงที่เกิดจากรังสี ยู วี มีปริมาณลดลง นอกจากนี้ค่ะเม็ดสีผิวเข้มหรือว่าปริมาณเม็ดสีเมลานินเนี่ยยังลดลงจาก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าว้าวเลยนะคุณคุณ เพราะเขาสามารถลดเม็ดสีเข้มหรือว่าเม็ดสีที่เกิดจากพวกรังสี ยู วี จากแสงแดดได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงาม สารตัวที่สองที่น่าสนใจก็คือสารสกัดจากเปลือกสนหรือว่า Pine Bark Extract เป็นสารที่คุณคุณอาจจะคุ้นหูว่าหม่องเคยพูดบ่อยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นตัวที่นิยมนำมาใช้ในเรื่องของการดูแลฝ้ารักษาฝ้า เขามีงานวิจัยให้อาสาสมัครที่เป็นผู้หญิงนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเนี่ยค่ะจำนวน สามสิบ คน ทานสารสกัดจากเปลือกสน ยี่สิบห้า มิลลิกรัมวันละ สาม ครั้งนะคะ นาน สามสิบ วัน พบว่าปริมาณของฝ้าน้อยลง ความเข้มของเม็ดสีผิวก็ลดลงด้วยค่ะ ตัวที่สามนะคะ สารสกัดจากอะเซโรราเชอร์รี่ เชอร์รี่ก็เป็นผลไม้สีแดง นอกจากจะมีวิตามินซีสูงมาช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยค่ะเขายังมาช่วยผิวขาวใสได้ด้วย ก็ไปช่วยเสริมฤทธิ์การทำงานของสารสกัดจากส้มสีแดงเนี่ยค่ะ เพื่อไปลดการทำลายผิวจากพวกรังสี ยู วี ได้ด้วย สารตัวที่สี่เป็นคอลลาเจนจากกระดูกอ่อนปลาฉลามนะคะ อันนี้เป็นอนุภาคนาโนเนาะ ก็มาช่วยชะลอความชรา ทำหน้าที่มายับยั้งเอนไซม์คอลลาเจเนส ซึ่งเป็นตัวที่ไปสลายคอลลาเจนนะคะ โดยสูตรนี้เนี่ยค่ะ เขาใช้คอลลาเจนที่เป็นโมเลกุลขนาดเล็กแล้วนะ ก็ดูดซึมได้ดี ดูดซึมได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีแอลกลูตาไทโอน มีวิตามินซี มี grape seed extract tomato extract นะคะ ก็คือสารสกัดจากมะเขือเทศด้วยเนาะ มาช่วยเสริมฤทธิ์การทำงานของส้มสีแดงนะคะ ทำให้ช่วยลดกระฝ้าจุดด่างดำ ต้านอนุมูลอิสระลดริ้วรอย รวมถึงช่วยลดการทำลายผิวจากแสงแดดได้ดียิ่งขึ้น คือหมองว่าเขาเป็นสูตรที่ครบนะ เพราะว่าช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำลดรอยแดงต่างๆได้ ก็ถือว่าเป็นการฟื้นฟูผิวจากภายในนั่นเองเนาะ ในหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะ เขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสามแผงนะคะคุณ อันนี้เป็นกล่องที่สองที่หมองเปิดแล้วนะ อย่างที่หมองบอกว่าหน้าตาเขาจะเป็นเม็ดสีม่วงแบบนี้นะคะก็แผงละสิบเม็ดนะคะคุณกล่องนึงก็จะมีสามสิบเม็ด กล่องนึงมีสามแผงก็จะมีสามสิบเม็ด คือหมองว่าทานง่ายไม่ได้ฝืนคอเหมือนกับแบบอาหารเสริมหลายๆยี่ห้อ เพราะบางคนอาจจะไม่สะดวกที่จะกินแบบผงหรือว่าชงน้ำเพราะมันทานยากเหมือนกันเนาะ เพื่อให้ได้ปริมาณใกล้เคียงกับงานวิจัย แล้วก็ให้เห็นผลได้ไวขึ้นนะคะหมองก็กินวันละสองเม็ด เป็นสองเม็ดก่อนนอนนะ หรือคุณจะแยกกินเป็นเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ได้นะ หมองกินมาประมาณสองสัปดาห์ หมองก็รู้สึกว่าผิวดูลื่นขึ้นนะคะ ดูไบรท์ขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเฉดสีแบบขาวไปเลยนะ ก็อย่างที่คุณคุณเห็นนะคะแค่รู้สึกว่าเออผิวลื่นขึ้น ผิวดูตึงสุขภาพดีขึ้น พวกรอยแดงต่างๆนะคะ อย่างเช่นรอยสิวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลดลงไว ส่วนในเรื่องของฝ้านะสำหรับใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ทาฝ้า ครีมทาฝ้า เซรั่มทาฝ้าต่างๆ อยู่แล้วไม่เห็นผลจริงหมองแนะนำให้ทาน sharkiry ควบคู่กันไปนะ เพราะว่าเขาเป็นอาหารเสริมนะคะ ก็จะช่วยเข้าไปปรับจากภายใน ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยค่ะสำหรับคนที่เป็นฝ้า หรือคนที่อยากขาวใส กล่องนี้นะคะ มีทั้งหมด สามสิบ เม็ดค่ะคุณคุณราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะคุณคุณที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ sharkiry ซื้อได้ทาง Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็นติดต่อทาง ไลน์ ก็ได้นะคะคุณคุณ เดี๋ยวหม่องใส่ช่องทางการติดต่อไว้ในแคปชั่นให้ แนะนำเลยสำหรับใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำไม่หายสักที แต่งหน้าก็ไม่ติด เป็นตัวช่วยเป็นทางเลือกหนึ่งนะ ที่มาช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ เป็นการบำรุงผิวนะคะ ให้สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก ลดปัญหาเรื่องฝ้ากวนใจสำหรับใครหลายๆคน แบบที่เขาว่าคนไม่มีฝ้าอะไรก็มั่นใจอะเนาะ คือสามารถใช้ควบคู่กับครีมทาฝ้าเพื่อเสริมฤทธิ์กันได้เลยนะคะ คุณคุณที่มีปัญหาเรื่องฝ้าอยากจะลองหรือใครที่ลองแล้วได้ผลยังไงบ้างอย่าลืมมาเม้าท์มอยกัน และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก รอติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK กันนี้กุริยาหม่องไปแล้วค่ะ